ปาดขายาวขนาดพุ่นเนาะ โอ้ ว้าว สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
เมื่อคืนนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้องแม่น้องเจนายนอนบ่หลับก็เลยว่ามาเลาะบึงเฮ็ดจังหน่อยก่อนนะว่าซั่นเพื่อเฮ็ดปวกลักออก สรุปเฮ็ดโคนลักออกอีหลี นี่แม่น้องเจนายเจอแต่เมื่อคืนเลยเด้อจ้ะนี่ปกไว้เนาะพ่อน้องเจนายเนาะ
อืม
นี่ โอ้ยดอกยังน้อยเลยเจอซ้ำใดเอาซ้ำนั้นเลยจ้ะแต่เมื่อคืนนี่เพิ่นยังออกบ่หลายปานนี้เนาะพ่อน้องเจนายเนาะ
แม่นโอ้แม่นเลยเด้อผมขาวๆ
นี่ บัดนี้เลยเพิ่นละออกเพิ่มนี่ แม่น้องเจนายก็เลยปกให้เพิ่นออกเพิ่มอืมเพิ่นหาก็เป็นเอเหมือนขวยขี้กระเดือนนะแม่ขวย ขวยไส้เดือนนะจ๊ะนี่ นี่เด้ แม่นหมดเด้อนี่แบบนี้แบบนี้
ขาวๆแม่นเบิดเลยเห็นบ่เห็นแต่ขาวๆข้างหลังพู้
นี่ นี่ อืม แม่นหมดเลยจ้ะมา เฮาสิเอาจังใดดีถอนขึ้นอยู่บ่
ขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่แหละ
เนาะน่าสิได้งัดไว้นำจ้ะเดี๋ยวแม่น้องเจนายสิเปิดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งขาวๆก่อนเด้อจ้า มาจ้ะพ่อน้องเจนายเปิดขาวๆให้พ่อแม่พี่น้องเห็นนำละ ขาวๆเป็นแผ่นอยู่เนาะ ขึ้นนะพ่อน้องเจนายลองสั่นเบิ่งหรือยัง ยัง
ดอกใหญ่น่าจะบ่ขึ้นปลดออกง่ายๆ
เนาะน่าสิได้งัดเลยจ้ะ เพื่อนออกห่างๆกันแต่มาลุ้นกันว่าสิได้หลายส่ำใดเด้อจ้ะนี่ โผไปฮอดพุ่นเลย โผบริเวณพุ่นเลย แต่บ่เห็นนะ <laughs> นี่จ้ะหลังจากเปิดเซตแล้วเด้อจ้ะสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งขาวๆงามๆเมื่อกี้นี่เห็นแต่หัวเพิ่น โผล่หน่อยๆบัดนี้นี่เด้อจ้ะ หลายเด้อบ่แม่นว่าบ่หลายเด้อเต็มเลย
ขึ้นบ่นี่
จังหวะ ขึ้นแน่ คันบ่ขึ้นก็สิได้งัดจ้ะ
บ่ขึ้นนะ อืมบ่ขึ้น
บ่ขึ้นน่าสิได้งัดเลยพ่อน้องเจ้านาย เอาเสียมขึ้นปามเฮางัดเลยอันนี้เด้ทุกคนก็ได้ ขายาวจงพ่อบ่ขึ้น
เนาะ มันเป็นตะขึ้นอยู่นี่
ขึ้นบ่ เออมัน อย่าไปใกล้ๆก่อนจ้ะ
โอ้กรอบมากที่ขึ้นก็บ่ขึ้น
ตัวขึ้นตัว ขึ้นฮอดทางนี้ได้บ่ขึ้นบ่ขึ้น
บ่ขึ้นนะ
นี่เด้ มาถือ อุ้ย ถือหน่อย
ได้งัดเอา
น่าสิได้งัดอืมน่าสิได้งัดจ้ะไปงัดเลยจ้า มาเริ่มเลยจ้ะ ตัวงัดเดี๋ยวเราเก็บ ถอนบ่ขึ้นด้วยจ้ะ งานงอกเลยแบบนี้ ดอกเห็ดเอา
เห็นบุ งัดขึ้นมาลุกเบิดเลย
เอ้า คือดึงบ่ขึ้นซะ
จิตจีดิน
เสียมน้อยเอาไปใส่แล้ว โอเค ขึ้นเลย
ขึ้นงานก็ตอนขึ้นเนาะ
เห็นอยู่บอกพ่อแม่พี่น้อง โอเคไว้กันจ้ะจะได้เซ็ตเร็วๆจะได้ไปหาบ่งใหม่ต่อ มันไม่ต้องจะไหนเอาขากล้องมานะ ลืมพาพี่นายมาเป็นตากล้อง
อืม เป็นเยี่ยงน้องเพื่อนเห็น
เลี้ยงหรือตี เลี้ยงหรือตีกันเท่ากับ ตัวนี้ยังพอขึ้นอีก ได้ นี่ นี่จ้ะ
โอ้โห ติดหากปาล์ม
เอาเท่าที่เอาได้เลยพ่อน้องเจ้านาย
งานเข้าเลยมุมนี้
น่าจะรัดหนาดู
น่าจะขาดทางกลางคนและหากปาล์มหลายปานนี้
เป็นยังจ้ะ เอาได้เท่าที่เอาแต่ดอกเห็ดเฮาอยู่ซุย บรรยากาศตอนนี้หาเช้าแห้งเลยเด้อจ้ะสวยแล้วแต่ว่ามืดฝนเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
นี่
มือนี้ อืม ได้ยัง เราจะเก็บแล้วเนาะ เราก็อยากเก็บแล้วเด้
เด้อเดี๋ยวเข้ามาก่อน
เบิ่งกล้องให้นะพี่น้องเจ้านาย ได้ปะ โอเคปะ ประมาณนี้ ถ้าได้เราไปงัดต่อเลยจ้ะ
โอเค
อืม ได้ชุดขาอยู่ เดี๋ยวก็จะมีคนถามอยู่ปีหน้าสิออกอีกอยู่บ่ ปีที่แล้วก็พุนเลยจ้ะ นี่เด็กปีนี้ก็ยังออกคือเก่า ปีที่แล้วรู้สึกว่าจะเอาสองครั้งอยู่นี่
ก็ยามมันออกมันก็ออกคือเก่าเนี่ย
แม่น เพราะว่าปวกยังเดินนะฮั่นอยู่ เปลือกปวกยังเดินเชื่อให้อยู่
ถึงเวลามันก็ออกเหมือนเดิม แต่เพิ่นบ่ออกเพิ่นก็ อย่างมากก็รอบเดียวปีนึง ปีหน้าก็ออกคือเก่า
แต่ส่วนมากที่เขาเก็บนี่มีแต่บ่องที่เคยออก มาเถอะเนี่ย มาช่วยเนี่ย อึจุอึจุอึจุ อึจุ
ที่หากปลามันค่อยขึ้น
อึจุนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
อืมไป
นี่
หนอขาขึ้น อืม อืม ขาวขาวขาวยาวๆเลยจ้ะไป เฮ็ดเขาลึบเขาดินหมดละ <laughs> เดี๋ยว งัดก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวสิพาเก็บยาวๆเลยจ้ะ มาระวังรอก่อนน้องเจ้านายงัด ให้น้องเจ้านายเห็นตัวที่เพิ่นจะถอนขึ้นอยู่ นี่ ยาวขนาด นี่ก็แม่นเด้อ ขอแค่จับได้ก็ขึ้นแล้วจ้ะดอก เมื่อยยังอืม อืม เดินขึ้น อืมเดินก็ขึ้น อืม อืม อุ้ยเห็นเด้อ เห็นเด้อ
อืม
เห็นเด้อ นี่ดอกนี่เพิ่น ดอกเอียง
อืม
ปาดขายาวขนาดพุ่นเนาะ โอ้ <laughs> เก็บสิแล้วเลยเด้อจ้ะนี่พุ่นเนาะไปลุยกันต่อเลยจ้า ปวกัด ปวกัดมือนี่ ออกนี่เด้อ บ่ขึ้นที่นี่ ขึ้นที่ ต้องทำมือตรงๆด้วยจ้ะ ว้าวเบิ่งได้นะ ซิมกับไผ่นี่โอ้ย นี่จ้ะ อืม อืม ว้าว รูด อือ อืมหมูนี่ นี่จ้ะสิเต็มแล้ว มุมนี้ใครเห็นนะแม่น้องเจ้านายเนี่ย ดอกเพิ่นสิเป็นสีแปลกๆเลยจ้ะ แดดก็บอกจะเทื่อเนาะ พอได้เห็นเฮ็ดเท่านี่ จิบมันหาเพิ่น เออจิบ เออ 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 เพิ่นหาเฮ็ดคือกันจ้ะ นี่ จิบ นี่ อืม หักซ้ำ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ยังเหลืออยู่เด้อจ้ะนี่พ่อแม่พี่น้องเห็นนำอยู่บ่ สิพาไปใกล้ๆนะ นี่ มาเดี๋ยวเก็บต่อเลยจ้ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเมื่อกี้นี่เพิ่นมาตกใจเบิ้เลยเห็นเขาเอาเฮ็ดซ้ำ นี่จ้ะ ไปลุยเลยจ้า แผนกงัดก็มางัดเด้อ ทันละเด้อ งัดเสร็จแล้วบ่
เบิดแล้ว เบิดแล้วเหรอเบิด
เอาแล้วเลยติ
อืมเงียบไปเป็น
เหลือแต่เฮาติ อืมอืม แน่นบักคัก อ่ะ นี่จ้ะ อืม บางบัด นี่จ้ะ กรอบนะ ป๊าบ พวกนี้จะแงะจะแง่งไว้ก่อนเลยได้นี่ ยังปานนี้ มัดบอกน้องจะไหนไปดิ นี่ ไป มาจ้ะมาเบิ่งผลงานของเรากันนี่ ถึงสิเก็บแป๊บเดียวก็เต็มตะกร้าอยู่เด้อนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเต็มตะกร้าเลยมีแต่เห็ดล้วนๆเด้อจ้ะ เห็ดนี่สิเบาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นเบา
เบามากเลย ถ้าเพิ่นยังบ่ดอกใหญ่เนาะผลงานของเราก็สิประมาณนี้เด้อจ้ะแม่ไผ่อยากปลูกผักปลูกหญ้าก็สามารถมาปลูกได้เด้อจ้ะตอนนี้
พรวนดินเรียบร้อยแล้วติ
<laughs> เพิ่นดินเรียบร้อยเลยเดี๋ยวแม่น้องเจนายสิปกไว้เพิ่นน่าสิออกอีกอยู่ดอกจ้ะเพราะว่าเราก็บ่ได้ไอ้นี่ถึงผงเพิ่นขนาดนั้นเนาะน้องเจนายเนาะ
แม่น
รอบหน้า confirm ว่ายังออกคือเก่าเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่จ้ะผลงานของเราเดี๋ยวสิไปเลาะต่อเนาะพ่อน้องเจนายเนาะ เอาเนาะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจนายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
แม่น สวัสดีครับ
สิมีอีกอยู่บ่ไป